เห็ดผึ้งหวาน โถไปเกิดอยู่ซอกหิน ขาแบนเลย โอ้ โห เห็ดผึ้งหวาน ดอกยังแข็งอยู่เลย โอ้ ดูดอกนั้นสิ โอ้ ดอกเริ่มเลย โอ้ น่าเสียดาย เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ นั่นอีกดอกหนึ่ง เนี่ย ดูสิ พอกันเลย สวยจัง มีอีกไหมเนี่ย สวยจริงๆค่ะ หอมด้วย โอ้ หอมจังเลย ดอกโตกับดอกนี้ค่ะ ดูสิ โตกับหมาน้อยอีกค่ะ เนี่ย โอ้ สวยจังเลย อยากเห็นอีก หอม หอมมากๆเลย โอ้ มอง ไม่เห็น มีอยู่ตรงนี้3ดอกค่ะ สีเหมือนใบไม้แห้ง แต่หอมมากเลย หอมจัง แต่ถ้ากินกินได้นะคะ ลอกฟองน้ำออก บางคนเนี่ยเขาชอบฟองน้ำขนาดนี้ซะด้วยซ้ำ เพราะว่าเห็ดผึ้งน่ะ ถ้าแกงดอกแก่แบบเนี้ย มันก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง มันเป็นเห็ดผึ้งหวาน โอ้โห สวยจังเลย สวยมากเนี่ย โอ้ สวย หอมอีกต่างหาก หอมจริงๆ เลยพาชม พาเบิงโดนเลยค่ะ สิเว้าอันนึงให้ฟัง ปีก่อน ย่างเก็บเห็ดกับพี่ที่เลาะป่านำกันค่ะ ก็ย่างเลาะมาทางนี้ล่ะ ที่นี่ถุงเห็ดนะค่ะ เก็บมากันหลายเลย ช่วงนั้นมันเป็นช่วงฮันนี่มัชรูม ขี้คร้านตอบคำถามคน มีพ่อเฒ่าหนึ่งลาวกำลังย่างมา ก็เลยบอกพี่หนูขี้เกียจตอบคำถามจังเลย เพราะว่าบางคนเวลาเขาย่างมาเขาจะถามอะค่ะ ก็เลยแว่เข้าไปหม่องเนี่ย พี่เพิ่นก็ตามไปนำ พอแว่เข้ามาหม่องนี้ นั่นแหละค่ะ ไอ้ตรงเนี่ย ตรงหม่องหั้นนะคะ เนี่ยที่ซุ่ม เห็ดฮันนี่มัชรูมสีเหลือง เต็ม กะตาหนึ่งกะใส่บ่พอค่ะ นี่แหละ หลีกคนเข้าไป ไปพ้อฮันนี่มัชรูม ผู้ดีใจอีหลีมื้อนั้นค่ะ หลังจากนั้นมา หม่องนี้จะออกมาคือกัน แต่ว่าบ่หลาย ถ้าเบิ่งปีนี้ว่าฮันนี่มัชรูมเห็ดน้ำผึ้งนะคะ จะออกมาหลายบ่ โอ้ย หลายอยู่นำกันเด้อนางเอ้ย ขอโทษเด้อ เก็บมาแล้วก็บ่ได้เอาไป นั่น น้องทำอะไรลูก น้องทำอะไรลูก อย่าเศษไม้ออกแล้วจะนอนดิน เพราะว่าดินเปียกแล้วเย็นค่ะ นั่นไงคะ โอ้ เดินมาเจอเห็ดสวย สวยจังเลย สวยจัง เนี่ยค่ะ อุ้ย ลิ้นหมาอยู่ที่ขา เดี๋ยวต้องเอามีดมาตัด ดอกยังแข็งยังอ่อนอยู่ เพียงแต่ว่า ดูเหมือนแก่ไม่แก่นะ มีรอยลิ้นหมาแทะอย่างนี้แหละสวยดี เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ ดูสิ มีอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย น่ะ จะทำแบบนี้อีกละ นี่ดูดอกนี้สิ ดอกนี้แก่แล้วค่ะ ลุงอีกแล้ว โห ลุงยังสวย ดูสิ แต่ไม่เก็บ จะยังไม่เก็บทั้งที่อยากจะชิมนะคะ อยากจะชิมแต่ว่าไม่อยากจะเก็บเขา อุ้ย ดอกแข็งโป๊กเลย ลิ้นหมาเมื่อกี้ต้องตัดขาออก นี่ ไม่มีหนอน ไหนมีหนอนไหม ตัดแบบฝรั่งไม่เป็น มีหนอน นี่ ได้แค่เนี้ยค่ะ ขามีแต่หนอน ถ้าอย่างนั้น นี่ตัดเลย ให้ลิ้นหมากิน นี่ ฮะ ไหนดูสิ มีหนอนไหม ไม่มี มีหนอนนะเนี่ย มีหนอนกินไม่ได้ค่ะ มีหนอน หู มีหนอนนี่ไง กินไม่ได้ ไหนดูดอกนี้สิ ดอกนี้ไม่มีหนอน ก็ยังมีจุดอยู่ นี่ค่ะ อุ้ย กล้องอยู่ไหน เนี่ย ยังมีจุดดำๆ งั้นไม่เก็บไป ไม่เก็บไป มันมีจุดดำๆเหมือนเป็นหนอนค่ะ กลัวจะเป็นหนอน สีของหมาน้อยพวกเราสีคล้ายกับเศษไม้ตามพื้นค่ะ มองไม่เห็น เพราะว่าเมื่อกี้เดินมามันจะมีเหยี่ยวตัวเท่าแม่ไก่เลยแหละ บินอยู่ตามเนี่ย อยู่ตามระหว่างต้นไม้อะ บินเร็วมากนะ <laughs> ตัวโตประมาณแม่ไก่ เนี่ยเห็ด เดี๋ยวก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดBerkeleyที่เรียกว่าเห็ดจาวมะพร้าว หรือว่า black staining ดูไปแล้วเหมือนกับ Berkeley มากกว่าค่ะ Berkeley ดอกอ่อนๆค่ะ เอาไปผัดอร่อยมาก มันจะคล้ายๆกับผัดยอดมะพร้าวเลย สวยนะเนี่ย ทำไมเมื่ออังคารที่แล้วมองมาไม่เห็น เมื่อกี้มองขึ้นมามันจะเป็นสีขาวชัดมาก ขนาดพอๆกับฝาโอ่งมังกรราชบุรี ดอกใหญ่ สวย สวยจังเลย โอ้ คิดว่าเป็นโบรกเร่มากกว่า ไม่ใช่ black staining ไม่ใช่ black staining อันนี้เป็น อาจจะเรียกชื่อผิด Berkeley ให้ฝรั่งเขาออกเสียง เขาจะออกเสียงเป็น Berkeley ออกเสียงไม่ถูกนะคะ เลยตั้งชื่อว่าเป็นเห็ดจาวมะพร้าว เพราะว่าเวลาจริงแล้วน่าจะให้ชื่อว่าเห็ดยอดมะพร้าวด้วยซ้ำ เพราะเวลาผัดค่ะ รสชาติเดียวกับยอดมะพร้าวเลย สวยมาก สวยจริงๆ